มาค่ะ วันนี้เอกจะมาสอนวิธีทำนะคะปลาร้าต้มปลาดุกหรือปลาดุกต้มปลาร้าค่ะนี่เลย มาดูเลยน่ากินไหมบอกเลยนะคะว่ากินกับผักสดๆเนี่ยคือดีมากเลยค่ะทุกคนน่ากินไหมคะผักสดๆเยอะๆเลยค่ะนี่นะคะ เอาละค่ะบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้คือฉ่ำมากนี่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 อันนี้เป็นช่องใหม่ของเอนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วก่อนชมนะคะ กดไลค์หรือยังกดไลค์ให้ก่อนค่ะนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีทำบอกเลยนะ เมนูนี้แซ่บมากแซ่บอีหลีเด้อกินกับผักสดๆนะคะ อร่อยค่ะปลาดุกต้มปลาร้านะคะ ทุกท่านไปดูวิธีทำกันเลยจ้า
เริ่มต้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงนะคะ ทุบๆนะคะ ใส่ลงไป
พอน้ำเดือดนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้น้ำปลาร้าเอ๋ทำเองนะ นี่เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นปลาร้าที่แบบว่าเอ๋เอามาจากหลายๆจังหวัดนะคะ แล้วก็มาทำน้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย เอาแซ่บๆเลยจ้า
พอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาดุกนะคะ ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ปิดฝานะคะ รอให้เดือดอย่าไปคนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ เป็นลูกๆอย่างนี้อร่อยเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกพริกหยวกค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามมาโดยบีบมะนาวค่ะนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนเอ๋เนี่ยก็จะออกให้เปรี้ยวนำเปรี้ยวเค็มนิดนึงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาโรยด้วยพริกป่นค่ะ พริกป่นคั่วนี่ก็คั่วเองค่ะ แล้วก็พริกจินดาแดงทุบๆนะคะ ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีใบใบผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็โรยด้วยพริกแห้งคั่วนิดนึงค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้แซ่บมากนะคะ กินกับผักนะคะ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ มีเมนูอาหารหลากหลายนะคะ มาสอนให้ทุกคนทำกินกันอร่อยค่ะ